ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระอะไรกันต่อ
มันกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย ยิ่งยิ่งยิ่งเร่งเร่งเร่ง
พันท้วนได้ไหม
เกรงใจพี่เขา
1,100ได้ปะ1,150
เดี๋ยวผมจ่ายให้20 บาท
กระแสเนี้ยมันมาได้ยังไงมันเรื่องจริงหรือเปล่า คุณมีอะไรกับแพทปะ ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กันที่โอ้โหชื่อก็บอกอยู่แล้วตลาดปัฐวิกรณ์นะคะคุณอยู่ในรายการปากต่อปากค่ะรายการที่เราจะชวนเหล่าซุปตาร์นะคะบอกพิกัดเด็ดของดีของอร่อยของถูกซึ่งวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญเนี่ยเรียกได้ว่าคลานตามกันมาเพราะเขาเป็นหนุ่มน้อยเอลร้อยจี เชิญเข้ามาเลยเข้าเล่นเลยลูก ดูสิตลาดเขามองกันหมดแล้วเนี่ยปอค่ะปออรรณพค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีปอ คุณชอบไหมของมือสอง
ชอบมากแล้วจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากได้ของถูกๆอยู่แล้วแต่ว่าปากไม่เก่งไงคือแบบเวลาต่อราคาเวลาจะถามราคาอะไรเงี้ยผมเป็นคนขี้เกรงใจมากพี่นี่
อ๋อ คุณไม่กล้าต่อราคาใช่ไหม
ไม่เคยกล้าต่อเลย
เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนต่อราคาให้แต่ก่อนอื่นคุณต้องแลกกับพี่ก่อน
คืออะไรครับ
คืออยากให้พี่ต่อราคาให้คุณต้องโชว์ท่าเต้นไม่รู้เป็นอะไรนะครีเอทีฟอยากดูมึงมากเลย เอาเบาๆก็พอ
ผมไม่ชอบแบบมาให้เต้นอะไรกลางตลาดมันไม่ขวามโสดป่ามานกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาใหญ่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 ห้ามหน่อยห้ามหน่อย
ใหญ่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  พอใจหรือยัง
อยากเห็นพี่นิดด้วย
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระอะไรกันต่อ
มันกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลายิ่ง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 เล้งเล้งยิ่งเล้งเล้งเล้ง
เดี๋ยววันนี้ปอต่อราคาไม่เป็นแต่ว่าแลกพี่ด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วเดี๋ยวพี่พาไปต่อราคา
อ่ะ โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะเดินดูกันหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้มาที่เนี่ยนานแล้วเหมือนกันตลาดปัฐวิกรณ์เดี๋ยวเราเดินดูว่ามีอะไรกันบ้างนะ
ป่ะ
อัลบั้มนี้ฉันมีเจมส์เรืองศักดิ์
เอ้ยมี
ลอยชูศักดิ์มอสปฏิภาณนี่พี่ชาว่ะ นี่ฉันมีอัลบั้มนี้
ใครครับ
ถ้าจะไปก็ไปดีกันนะ
ดีขึ้นนะ ไปคนเดียว
10 บาท 10 บาทถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบมีเก็บสะสมมาดูได้คือของดีเพียบนะคะ
10 บาทเท่านั้น
ชอบแต่งตัวแบบไหน
จริงๆหลากหลายมากอ่ะ
หรอ
แล้วจริงๆไม่รู้ด้วยว่าที่แต่งอ่ะคือสไตล์อะไรพี่นิ
minimal casual
อ่า
สบายสบายแปลว่าเวลาคุณเลือกคุณเลือกแบบเสื้อผ้าที่เราชอบจริงๆ
ที่เราชอบที่เราใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจ
โดยที่ไม่ได้ดูว่ามันคือแนวอะไรถูกไหมอ๋อคือใส่อะไรก็ได้
ใช่ไม่เคยรู้เลย ใช่
ตลาดบันเทิงเหมือนกันนะ
ขยันเปิดเพลง
เอาจริงตลาดบันเทิงเหมือนกันนะเฮ้ยมาเหอะมันบันเทิงดี ให้เลือกให้ปอจะเหลือเหรอ
แหม
พี่เดี๋ยวไปเข้าไปดูข้างในเพราะว่าอาจจะมีแบบสไตล์ที่ปอชอบมันมีพวกเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ปอชอบแบบสไตล์ไหนที่นี่มีหมดรองเท้าเสื้อผ้าแม้แต่กางเกงยีนเลือกเอาทั้งชุดเลยถ้าอย่างรองเท้าชอบสไตล์ไหน
อ่า Converse ก็ชอบ
ใช่ไหมมันใส่สบายใช่ไหมอย่างนี้คู่เท่าไหร่คะพี่400ได้ไหม
ใส่สบาย นี่ จริงเหรอ
ไม่จริงแต่ที่
คนนี้นะคนนี้
พี่นั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเขาถีบมาก่อนให้เขาถีบปอก่อน แต่ถ้าเป็นหนูหนูต่อ900พี่ขายไหม
มันลดเยอะมากเลยนะ
ใช่ไง
มันลด 500เลยนะ
คือเวลาคุณมาที่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาใจดี
จริงเหรอ
เขาก็บางทีเขาก็อยากขายอยากให้คนได้เอาไปใส่กันต่อลองต่อดู
จริงเหรอให้ต่อเหรอ
ลองดู โอ้ย
คู่นี้เท่าไหร่พี่
เลือกคัสตาร์ดด้วย
1,400ได้ไหมครับ
มองหน้ากูทำไม
ได้เหรอ
1,400ก็ได้สิ
เหรอพัน
800ไป
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ลองดู
เอา 50 800ได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ได้อยู่ประมาณ1,300
ดูไซส์ก่อนถ้าได้ผมเอาไปเลยนะเนี่ยนะ
ไซส์อะไรพี่
โอเค
เก้าอี้อยู่นั่นไง
อ๋อมัน
พี่เคยลูกค้าไหมคะ ไม่เคยนะ
อ๋อดีแล้ว
มึงคนแรกพี่บอกมึงคนแรกเลย
เฮ้ยพอดีเลย
เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยน่ารักนะ
เข้ากับชุดนี้ไหม
พันถ้วนได้ไหม
เกรงใจพี่เขาอะ
1,100ได้ปะ1,150
ได้1,200
1,180
เดี๋ยวผมจ่ายให้20 บาท
1,180นะ
โอเคได้ครับ
จาก1,600เหลือ1,180พี่ชื่ออะไรคะ พี่สี่ร้านอะไรร้านอะไรหนูโปรโมทให้เลย
พี่ซีตลาด
สุดยอดยีนครับผม
สุดยอดยีนตลาดปัฐวิกรณ์
สุดยอดยีน สุดยอดจริงๆพี่เขาให้ราคาที่แบบเฮ้ยเราโอเค happy เอาป่ะ
เอาครับเอา
อ่ะ 1,180ค่ะ เราเจอเสื้อฮาวายแต่เรายังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้แต่ว่าเรารู้ว่ามันสวยมากนี่ครับเหลืองนั้น
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ใช่เหลืองมะพร้าว
450 บาท
450 บาทเหรอ200ได้ป่ะ
200
เอ้ยตัวนี้ก็น่ารักว่ะ ยืมไปสอยกางเกงในบ้านคนอื่นได้ไหม อันนี้ตัวเท่าไหร่
ราคาพอกันครับ450เหมือนกัน
ได้เท่าไหร่นะ25
ไม่กล้าสบตาเขาเลยอ่ะ
2 24ได้ป่ะคนละครึ่งทาง
ได้ครับ
ตัวนี้คือ 450แต่เรามาเราขอเขาเราต่อแบบที่สุดเราต่อจนแบบ
450 ต่อจนเขา
เราอายเขาอะไม่ใช่เขาอายเรานะเราอายเขา
ผมอายกว่าพี่ค่ะ
อ๋อเหรออายกว่าพี่อีกเหรอเขาให้เราในราคา240ใส่ถุงเลยจ้า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
วันนี้ที่เราได้ไปเนี่ยมี2อย่างคือที่จริงเยอะมากแต่เราไม่มีเวลาเดินขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกันต่อ
สองอย่าง ใช่ ครับผม
แต่วันนี้สิ่งที่ได้ก็คือรองเท้า
รองเท้าจาก 1,600 เหลือ
1,600
1,180
ใช่และเสื้อนะคะที่เรามาต่อเขาเนี่ยนะคะเสื้อตัวละ450เหลือ240ทั้งหมดวันนี้เราใช้ตังไป1,420 บาทติ๊ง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 
ไม่เคยได้ราคาดีขนาดนี้มาก่อนเลย
นี่ยังน้อย
เหรอ
ยังต่อน้อยต่อได้ที่จริงถ้าเราอยู่นานกว่านี้ต่อได้อีก
จริงๆต่อได้เยอะกว่านี้อีกเหรอ
และพิกัดที่เราอยู่นะคะพิกัดที่เราพามาเที่ยวกันวันนี้นะคะก็คือตลาดปัฐวิกรณ์อยู่ที่นวมินทร์72นะคะถ้าเกิดคุณมาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะคะมีตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2ทุ่มแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยของจะเยอะมากนะคะ 10 โมงครึ่งถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะเดินกันให้ยาวๆเลยมากันได้เลยจ้ะ กระแสเนี่ยมันมาได้ยังไงมันเรื่องจริงหรือเปล่า คุณมีอะไรกับแพทปะ คำเดียวเลยนะ
ครับ
สเปคไหม แอบชอบ
แอบชอบแต่ว่า
แพทเหรอ
ผ่านเรื่องนั้นมาแล้ว
อ๋อผ่านไปแล้ว
มาเรื่องความรักแล้วครับผม
ลองพี่ลองแวบๆดู ปากต่อปาก ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคริคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series ชูชาบู บุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
เป็นยังไงเคยมาไหมที่นี่
ไม่เคยเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตลาดนี้คือมีของแบบนี้ด้วยเราก็
แต่มันไม่ไกลบ้านคุณนะ
ใกล้มากแล้วผมขับผ่านบ่อยมาก
คุณทำธุรกิจใช่ไหม
ขายโรตี ขายแบบโรตีชาชักอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามไปหา
อะไรชักนะ
โรตีชาชักชาชักครับผม
ชาชักอ๋อ
ตอนนี้ก็เลยชักอยู่บ้านทุกวันเลย
อ๋อ ชักชาอ๋อคุณไม่เคยมาเลย
ชาชา ไม่เคยมา
ตอนนี้เรามานั่งคุยกันต่ออยู่ในร้าน Toys Cafe นะคะนะร้านน่ารักมากคราวนี้เราต้องมาคุยกันกับปอเนี่ยมันมีเรื่องราวที่พี่ สงสัย
อืม
แล้วพี่โทรไปมาแล้วด้วย คือการที่เราโทรไปก็คือเป็นเรื่องประเด็น คุณมีอะไรกับแพทปะ
อยากมีเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มีงานทำร่วมกัน
กระแสเนี้ยมันมาได้ยังไงมันเรื่องจริงหรือเปล่า
มันก็คือเรื่องจริงที่สนิทกันเพิ่งได้ทำรายการเป็นเหมือนข่าวบันเทิงกับพี่แพทแล้วก็เหมือนเจอกันตลอดแล้วก็จะมีแซวกันหยอดมุกแบบมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเราไม่อยากได้ที่พึ่งขอคุณแม่ลูกหนึ่งก็พอ
ครับ โอ๊
อะไรอย่างงี้
ย แซวในรายการไหมหรือว่า
แซว ในรายการบ้างแล้วก็ใน IG ชอบแบบเหมือน
ไปหยอกไปคอมเมนต์
เม้นหยอดกันอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วคนก็จะมาแบบเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแบบ
คำเดียวเลยนะ
ครับ
สเปคไหม
ถามว่าสเปคไหมก็จริงๆก็ได้เพราะว่าหน้าคมๆหุ่นดีๆจริงๆชอบคนหุ่นดี
ก็คือตรงสเปคเลย
ตรงสเปคครับผม
ไม่ลองจีบดูหรอ
มันเพิ่งทำงานด้วยกันอ่ะคือมันเพิ่งเริ่มสนิทกันเองคืออาจตอนนี้มันยังไม่มีอะไร
ก็เป็นพี่น้องไป อืม
และสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเราจะเข้าไปในชีวิตของพี่แพทจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันต้องชัวร์พอสมควรนะเพราะว่าเขาอ่ะก็ไม่ใช่มันมีเวลามาเล่นๆอะไรแล้วก็แบบถ้าเข้าไปเราก็ต้องชัวร์ตัวเองมากๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ
เขา
ยังไม่มีอะไรครับเอา
ในอนาคตล่ะในอนาคตล่ะ
ก็เอาเป็นว่าดูไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆดูกันไป
ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ
การที่แบบคุณบอกว่าเอ้ยไม่กล้าจีบเลยไม่กล้าจีบแต่คุณทำคะแนนโดยการซื้อรองเท้าให้เลสซิ่ง ใช่ไหม
ใช่จริงๆไม่เชิงทำคะแนนแต่ว่าเรารักเลสซิ่งมากเลยอ่ะคือเจอทุกวันอ่ะเราก็รู้สึกว่าเด็กมันน่ารักจังเลย
อืม
มากองกับแม่ก็ไม่มีการงอแงไม่มีบ่นแล้วมาแบบน่ารักแล้วก็มานั่งเรียนออนไลน์มาอะไรเงี้ย
งอแง ลูกกับแม่ใครน่ารักกว่ากัน
น่ารักทั้งคู่
ไอ้นี่มันอยู่เป็นไอ้นี่มันอยู่เป็น
ไม่ แล้วเลสซิ่งตอนแรกไม่คุยกับผมไงไม่ค่อยคุยแล้วเราก็อยากให้เขาคุยกับเราอยากให้เรียกชื่อ
อืม เออ เออ
นะปอไหนลองเรียกสิไม่เรียกก็เลยแบบเริ่มจากขนมช็อกโกแลตก็เริ่มแบบคุยด้วยเริ่มคุยด้วยไปดูรองเท้าแล้วเจอรองเท้าเด็กน่ารักมากเราก็เลยซื้อให้เขา
เออเออ เออ ก็เลยซื้อให้เขานึกถึงเขา
นึกถึงเขาแล้วไปสัญญาด้วยไงบอกว่าเลสซิ่งเนี่ยเดี๋ยวนะปอซื้อรองเท้าให้นะ
เออ
แม่ก็ทวงทุกวัน
คุยกันทุกวันไหม
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันคุยบ้างแซวๆกันใน DM บ้างในไลน์บ้างอะไรเงี้ย
เหรอ ทุกวันไหมอะ
โอ้ย
โสดมากี่ปี
ก็เกือบ2ครับ2ปีได้2ปี
เท่ากับตอนนี้คือโสด
โสดครับ
ปิดตัวเองไหม
ไม่ค่อยเข้าไปจีบเขาอะไรเงี้ยคืออยากมีแต่ไม่จีบแอบชอบแต่ว่า
แพทเหรอ
ผ่านเรื่องนั้นมาแล้ว
อ๋อผ่านไปแล้ว
มาเรื่องความรักแล้วครับผม
ลองพี่ลองแวบๆดู
<laughs>
ล่าสุดเขาไปเป็นเชฟคุณรู้ไหม
นี่อันนี้อินมาก
จริงจังคุณอินมากพี่นี้เห็นคุณอินมาก
อินมากไม่เคยอินอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่หลังจากจบ AF อะพี่นี่
ไม่เคยรู้ว่าคุณทำอาหารนะ
ผมทำมาตลอดไปเรียนเทคนิคของฝรั่งเศสไปเรียน
เรียนทำขนมด้วยถูกไหม
ทำขนมหวานทำเค้กทำทาร์ตทำอะไรทำได้หมดเลยตอนเนี้ย
คิดจะเปิดร้านของตัวเองไหม
คิดครับคิด
คุณเป็นคนทุ่มเทกับงานมาก
ทุ่มเทมาก
ทุ่มเทจนที่เรียกว่าไปร้องคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตแม้แต่เป็นงานอีเวนต์แบบธรรมดาเลยนะ
อืม อืม
คุณเต้นจนเป้าแตกหลังเดาะมาแล้ว
เป้าแตกเยอะมาก
แต่ว่าเป้าแตกเนี่ยมันธรรมดาแต่หลังอ่ะมันเกิด
มันเคยแบบร้องได้เพลงเดียวแล้วต้องลงจากเวทีกลับบ้านอย่างเงี้ยพี่นี้
คือคนไม่รู้นะว่าการร้องเพลงที่จริงมันใช้หลังในการ support ด้วย
ใช้หลังแล้วยิ่งท่าเต้นผมอะพี่นี้ ยังไม่ถึงทันครึ่งเพลงเลยหลังเดาะแล้วก็แบบเต้นต่อไม่ได้แต่ว่าก็ร้องจนจบเพลงนั้นอะแล้วก็ไม่ได้ละลงต้องลง
ตอนนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ว่าอาการปวดหลังเนี่ยผมเป็นเรื้อรังเลย คือถ้าช่วงไหนใช้งานเยอะหรือว่าไม่ค่อยได้ยืดไม่ค่อยได้วอร์มร่างกายเนี่ยก็จะปวดหลังเต้น
ใช้ไปกับอะไร เต้นยิ้มทำไม
ออกกำลัง
คิดอะไรพี่ก็ไม่ได้ยิ้มนะตอนพี่ถามอะ
นั่นแหละสิ
ยิ้มอะ
<laughs> ออกกำลังแล้วไม่ค่อยได้ยืดร่างกายหลังจากการทำกิจกรรม
จ้ะ มันจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย
บาดเจ็บได้ง่ายผมว่าสำคัญ
นี่คือการทุ่มเทกับงานของปอล่าสุดคือไปร้องเพลงงานศพ มันอะไรวะเนี่ย
ก็อยากรับ
แล้วคุณอย่าบอกนะคุณไปเต้นอย่างเงี้ยในงานศพ
อ้าวใช่ครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าผิดหวังไง
เหรอ
ประเด็นคือคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นเหมือนชื่นชอบผลงานเราอาจจะสั่งเสียลูกหลานไว้ว่าถ้าแบบเสียไปอยากให้ปอมาร้องในงานให้แบบชาวบ้านแถวนี้เขาดู
ค่ะ อืม อืม
คือไอ้ร้องอ่ะไม่เท่าไหร่ด้านหลังอ่ะ backdrop หลังเวที
เออ
หน้างานอ่ะเขียนว่าไว้อาลัยแด่คุณแม่แล้วเราต้องไปเต้นหน้าคำพูดนี้อยู่ด้านหลังเราก็เด้งเด้งอย่างเงี้ยไว้อาลัยแด่คุณแม่อย่างเงี้ย
มึงไม่ควรไปตั้งแต่ตอนที่มึงจะรับงานแล้วไง
เขาเป็นแฟนคลับเขาสั่งเสียไว้อย่างเงี้ย
อ๋อคือมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้
เขาอยากให้แบบเราสนุกไปเลยแล้วเขาก็แบบให้ชาวบ้านแถวนั้นอะมาดูงานมาแบบ
แล้วชาวบ้านก็คือปรบมือชอบใจ
สนุกชาวบ้านเต้นกันแต่ข้างหลังไว้อะไรแต่คุณแม่
คุณตาไป ถ้าพูดถึงแฟนคลับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากแฟนคลับเลยก็คือพวกของขวัญอะไรตางๆคุณเคยได้ของอะไรที่แบบแปลกๆที่แบบโอ้โหอันนี้จำว่ะ
เงินอย่างเงี้ย่
ปากต่อปาก ปากต่อปาก
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
สิ่งหนึ่งที่เราจะได้จากแฟนคลับเลยก็คือพวกของขวัญอะไรตางๆคุณเคยได้ของอะไรที่แบบแปลกๆที่แบบโอ้โหอันนี้จำว่ะ
เงินอย่างเงี้ย่ มันจะมีมาหลายแบบมากครับช่วงแรกเนี่ยมีกางเกงในมาบ้าง
เขารู้ไซส์เหรอ
นั่นน่ะสิ แบบอยู่ดีๆให้กางเกงในมา
เออ
พอเราบอกว่าโอ้ยใส่ได้นะก็มาเรื่อย
เออ อ๋อเพราะเขารู้ไซส์แล้วไง
ๆมาแล้วมีแบบเต็มตัวครึ่งตัว มาหมดก็
กางเกงในมีอะไรอีกมีอะไรอีก
กางเกงในมีถุงยางอนามัย
เขารู้ไซส์เหรอ
<laughs> ผมก็บอกเอ้ยมันใหญ่ไปอันเนี้ย
ทำไมเขาถึงซื้อให้พี่นี่อยากรู้
ตอนนั้นน่ะเราเด็กใช่ไหมเขาก็คงคิดว่าเด็กเนี่ยมันอาจจะไม่กล้าไปซื้อหรือว่าเผื่อเด็กมีเหตุฉุกเฉินอะไรที่ต้องใช้เนี่ยก็ให้พกติดตัวไว้
นอกเหนือไปจากพวกของเนี่ยเขายิ่งเป็นสายลูกทุ่ง พวงมาลัยมากสุด
มากสุดเนี่ยที่เคยได้ในชีวิตก็คือประมาณ100,000จำได้ว่าแกะจนเล็บฉีกอ่ะผมกลับบ้านทุกครั้งผมนั่งแกะก่อนนับ
รีบเหรอเรารีบเหรอ
รีบ
เรารีบ
ได้อยู่ปีเดียวหลังจากนั้นก็แค่มาหาก็เป็นบุญแล้ว
<laughs> อัปเดตผลงานหน่อยปอว่าตอนนี้มีรายการอะไรบ้างเพลงจะทำอีกไหม
ก็ตอนนี้คุยกับพี่แกงส้ม
กำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้เนาะ
กำลัง เร็วๆนี้ก็ไป subscribe channel ผมเพิ่งเปิดเลยครับ
YouTube เหรอคะ
YouTube Channel ปออรรณพนะครับตอนนี้มี7
จัดไปลูก
subscribe <laughs> ขอให้ถึง10หน่อยนะครับอีกสัก3คน
เดี๋ยวพี่ไปซับเพิ่ม นะคะก็ฝาก
<laughs> ช่วยหน่อย
ช่วยติดตามน้องหน่อยเราสนับสนุนเขามาตั้งแต่
ช่วยหน่อย
AF แล้วเพราะฉะนั้นสนับสนุนต่อไปเถอะแล้วเชื่อว่าเด็กคนนี้เขาจะโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอบคุณปอมากๆนะคะ
สาธุพี่นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พบกับแขกรับเชิญที่ใช้ปากเก่งที่สุดดีเจมะตูม
ไหนหล่อนบอกว่าพ่อค้าแซบไง
ฉันบอกว่าคนขาย แซ่บ
เอสองลูกนี้เป็นมะม่วงอะไรครับ
ตูมเคยช้อปปิ้งแบบ
ครั้งหนึ่งเลย
ครั้งหนึ่งต่อครั้ง
มากสุด
มากสุด
โอ้โหล้านกว่า เขาไม่ได้อยากให้เราไปต่อเขาอยากให้เราจบที่ตรงนี้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อยากให้ตูมอยากให้ชื่อดีเจมะตูมมันจบที่ตรงนี้